มาส่งงานอีกขั้นครับอันนี้เป็นงานเกรด A นะครับว่าเป็นงานเกรด A เป็นงานลอกสีคันนี้ลูกค้าเลือกเอาแลกเกอร์นกแก้วฟรีนะครับเด้อความเงาความฉ่ำกับประมาณนี้นะครับให้ท้ายเบิ่งไก่เม็ดสีเนาะ เม็ดสี ความสวยงามก็ได้ประมาณนี้เลย เกรด A ลอกสีนี่ก็คือว่ารถมันเก่าเขาต้องการเคลียร์พื้นกันเลยนะครับถ้าเคลียร์พื้นแล้วรถมันสีฉ่ำมันสีงามได้แบบเต็มที่เลยเพราะว่ามันสีมันไม่ค่อยหนานะครับปกติถ้าสีหนาแล้วมันสีดูดซับอาแลกเกอร์ลงไปเนาะลงไปสั่นล่างแล้วมันเฮ็ดให้ความเงาสี drop ลงจักหน่อยหนึ่งแต่ว่าทางงานลอกสีแบบสีครับเนี่ยมันสีฉ่ำเลย เห็นไหมครับมันเป็นเริ่มต้นใหม่เนาะเริ่มต้นใหม่เบิดเลยนี่ ตามนี้เลยครับนี่ อันนี้เป็นแลกเกอร์นกแก้วนะครับเป็นแลกเกอร์นกแก้วฟรีตามขอตกลงเลย เบิ่งความเงาความฉ่ำมันสิอ่ะประมาณนี้ครับความเงาความฉ่ำ แต่เตรียมที่ส่งงานแล้วครับ จบสวยขั้นครับ อันนี้เป็นงานลอกสี นี่ให้เบิ่งไกลๆน้ำไกลๆน้ำ เบิ่งหลายๆมุม เรียบร้อยเลยครับเด้อส่งงานสวยๆอีกขั้นหนึ่ง